บริษัทบุรินทร์นะครับ ให้วิเคราะห์ผลต่างของค่าแรงงานทางตรงนะครับ ให้อธิบายถึงสาเหตุของผลต่างที่เกิดขึ้น แล้วก็บันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าแรงงานทางตรงที่เกิดขึ้นนะครับ เริ่มต้นเลยเรามาทำการวิเคราะห์ผลต่างของค่าแรงงานทางตรงกันก่อนนะครับ เราจะวิเคราะห์ผลต่างก็คืออัตรา ค่าแรง แล้วก็ ผลต่างประสิทธิภาพ สำหรับผลต่างอัตราค่าแรงนะครับ ก็จะต้องเปรียบเทียบระหว่าง อัตรา จริงกับ อัตรามาตรฐาน และคูณด้วยชั่วโมงจริง ส่วนประสิทธิภาพก็คือเอาชั่วโมงจริง ลบกับชั่วโมงมาตรฐาน ได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย อัตรามาตรฐาน เริ่มที่อัตราค่าแรงก่อนนะครับ ในโจทย์นะครับเรามาดูกันว่าอัตราค่าแรงจริงเท่ากับเท่าไหร่ มันจะมีหัวข้อต้นทุนมาตรฐานอยู่แล้วก็ต้นทุนจริงนะครับ ตรงนี้เราต้องดูที่ต้นทุนจริง เขาบอกว่าค่าแรงงาน สี่พัน ชั่วโมง ชั่วโมงละ สามสิบสาม บาท ดังนั้นชั่วโมงละ สามสิบสาม บาท เป็นต้นทุนจริงต่อชั่วโมงนะครับ ตั้งที่ สามสิบสาม ลบอัตรามาตรฐาน ดูหัวข้อมาตรฐาน เขาบอกว่าค่าแรงทางตรงนั้น หนึ่งหน่วยใช้ ห้า ชั่วโมง โดยชั่วโมงละ สามสิบ บาท ก็ต้องลบด้วย สามสิบ แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่า น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ จริงสูงกว่า เมื่อจริงสูงกว่าก็ตอบเลยว่าไม่น่าพอใจ แล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเงินนะครับ คูณด้วยชั่วโมงจริง ดูที่หัวข้อต้นทุนจริง เขาบอกว่าค่าแรงทางตรงคือ สี่พัน ชั่วโมง ดังนั้น สี่พัน นั้นคือชั่วโมงจริง คูณด้วย สี่พัน เราก็จะได้เป็นผลต่างที่เกิดขึ้นนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้นเป็นผลต่างที่ไม่น่าพอใจ ต่อไปมาดูที่ประสิทธิภาพบ้าง ชั่วโมงจริง เราทราบอยู่แล้วว่าต้นทุนจริง ซึ่งมีชั่วโมงจริงเท่ากับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ตั้งที่ สี่พัน ลบชั่วโมงมาตรฐาน เจอชั่วโมงมาตรฐานเมื่อไหร่จะต้องไปดูเลยว่าผลิตได้กี่หน่วย เราก็ไปดูนะครับ เขาบอกว่าผลิตได้เท่ากับ หนึ่งพัน ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้นก็คือ หนึ่งพัน ของสินค้าสำเร็จรูป ไม่มีงานระหว่างผลิตนะครับ ดังนั้นไม่ต้องคำนวณหน่วยเทียบ หนึ่งพัน ชิ้น ต้องไปดูว่าในหนึ่งชิ้นที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปนั้นใช้ ค่าแรงกี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งชิ้นใช้ค่าแรงกี่ชั่วโมงตามมาตรฐานเขาบอกว่าหนึ่งชิ้นใช้ห้าชั่วโมง ดังนั้นจึงคูณด้วยห้า หนึ่งพันคูณห้าเท่ากับ ห้าพัน ห้าพัน คือ ชั่วโมงที่เป็นมาตรฐานนะครับ เราก็นำ ห้าพัน ตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับ สี่พัน เราจะเห็นว่าจริงน้อยกว่ามาตรฐาน ดังนั้นก็ต้องตอบได้เลยว่า D D เท่ากับเท่าไหร่ก็ต้องไปคูณด้วยอัตรามาตรฐาน หนึ่งหน่วยนะครับ จ่ายค่าแรงชั่วโมงละกี่บาทนะครับตามมาตรฐานบอกว่าหนึ่งหน่วยจ่ายค่าแรงสามสิบบาท จึงคูณด้วยสามสิบ เราเอา สี่พัน ลบ ห้าพัน และคูณสามสิบนะครับ จะได้เท่ากับ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนั้นเป็นที่น่าพอใจ จะเห็นว่าไม่น่าพอใจ หมื่นสองพัน น่าพอใจ สามหมื่น ลบกันก็คือ หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพัน นั้นเป็นผลลัพธ์ที่เหลือจากตัวที่น่าพอใจ ดังนั้นก็ตอบได้ว่า หมื่นแปดพัน คือผลลัพธ์ที่น่าพอใจนั่นเองสำหรับตัว ค่าแรงงานทางตรงนะครับ เรามาวิเคราะห์ผลต่างกันทีละตัวนะครับ หมื่นสองพัน ไม่น่าพอใจสำหรับอัตราค่าแรง การที่เราจ่ายอัตราค่าแรงสูงกว่าปกติ อาจจะเกิดจากกฎหมายแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เราจะต้องจ่ายค่าแรงให้กับพนักงานนั้นสูงกว่ามาตรฐานที่เราเคยตั้งเอาไว้ในอดีต หรืออาจจะเกิดจากการที่เราจ้างพนักงานที่มีประสิทธิภาพหรือมีฝีมือแรงงานเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้เราจ่ายค่าแรงแพงกว่าปกติมาตรฐานที่เราเคยตั้งไว้นะครับ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราตั้งมาตรฐานไว้ไม่เหมาะสม เราตั้งมาตรฐานสำหรับตัวอัตราค่าแรงเนี่ยไว้ต่ำเกินไปนะครับ ดังนั้นเวลาจ่ายจริงเนี่ยมันก็ต้องสูงกว่ามาตรฐานนะครับ มันก็เลยเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีไม่น่าพอใจ ในส่วนของประสิทธิภาพบ้างนะครับ เราใช้ชั่วโมงไปน้อยกว่ามาตรฐาน เหตุผลที่เราใช้ชั่วโมงน้อยกว่ามาตรฐานอาจจะเกิดจากพนักงานมีประสิทธิภาพมีฝีมือนะครับทำงานได้เร็ววัตถุดิบมีคุณภาพนะครับ ผลิตแล้วไม่เสีย ก็เลยทำให้ไม่ต้องมีการมาทำซ้ำ หรืออุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เอื้ออำนวยต่อการผลิตนะครับ ก็เลยทำให้ใช้เวลาในการผลิตสั้นลงนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราตั้งมาตรฐานเอาไว้เนี่ย สูงเกินไป เวลาที่เรา วิเคราะห์กับของจริงแล้วไอ้ของจริงนั้นก็เลยต่ำกว่ามาตรฐาน เมื่อของจริงต่ำกว่าก็เลยทำให้เราวิเคราะห์ออกมาเป็นผลต่างที่น่าพอใจ นี่ก็คือการวิเคราะห์ผลต่างที่เกิดขึ้นของข้อนี้นะครับ คราวนี้เรามาลงบันทึกบัญชีกัน ลงบันทึกบัญชีก็ต้องเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต แล้วก็เครดิตด้วย ค่าแรง ค้างจ่าย เอางานระหว่างผลิตก่อนนะครับ งานระหว่างผลิตนั้นก็คือปริมาณมาตรฐานคูณอัตรามาตรฐาน ข้อนี้ปริมาณมาตรฐานเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูว่าผลิตได้กี่หน่วยนะครับ ผลิตได้เท่ากับ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งหน่วยนั้นใช้ ชั่วโมงกี่ชั่วโมงครับตามมาตรฐานเขาบอกว่าใช้ชั่วโมงห้าชั่วโมง ก็ต้องคูณห้า ดังนั้น ปริมาณมาตรฐานก็คือ ห้าพัน คูณอัตรามาตรฐานข้อนี้นะครับมาตรฐานบอกว่าหนึ่งชั่วโมงจ่ายสามสิบบาท ดังนั้นคูณสามสิบ เอา ห้าพัน คูณสามสิบนะครับจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เข้างานระหว่างผลิต ต่อไปค่าแรงค้างจ่ายก็ต้องเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะครับสำหรับจ่ายให้กับพนักงาน ก็ต้องไปดูว่าชั่วโมงจริงที่พนักงานทำงานนั้นกี่ชั่วโมงนะครับ ในโจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับเท่ากับ สี่พัน ชั่วโมง ก็ตั้งที่ สี่พัน นะครับ คูณอัตราจริงนะครับ อัตราจริงก็คือชั่วโมงละสามสิบสามบาท ซึ่งโจทย์เขาคำนวณมาให้แล้วนะครับคูณกันก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ต่อไปเอาผลต่างมาลงนะครับผลต่างอัตราไม่น่าพอใจเมื่อไม่น่าพอใจก็อยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน ส่วนผลต่างประสิทธิภาพนั้นน่าพอใจก็อยู่เครดิต เท่ากับ สามหมื่น